ปกปิดดีมากทุกคน แมสที่เราใช้ในวันนี้
Chubby Diary
สวัสดีค่ะทุกคนมาเจอกันกับผมในช่อง Chubby Diary กันอีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะเราได้รับพัสดุของใหม่ล่าสุดจาก โฟยูทู มาทุกคน อันนี้ทางแบรนด์ส่งมาให้ลองใช้นะคะ ก็ขอบคุณทางแบรนด์ด้วยนะคะ ก็จะเป็น cushion ตัวใหม่ทุกคนแบบว่าน่าใช้มากเลยนะคะ เป็น Sahara by โฟยูทู นะคะ Soft Matte Cushion เอส พี เอฟ ห้าสิบ พี เอ บวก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 มีสามสีสามเบอร์นะคะ โอ้ยลืมบอกราคาลืมบอกใดๆทุกอย่างนะคะทุกคน อันนี้เขาให้มาปริมาณ สิบ กรัมนะคะ ผมเข้าไปดูในเพจของ โฟยูทู ในเพจในเพจบุ๊กเพจบุ๊กคืออะไร Facebook Facebook ราคาชิ้นละ สองร้อยเก้าสิบเก้า บาท ลดจากปกติ สามร้อยเก้าสิบเก้า นะคะ ซึ่งข้อมูลของตัวนี้นะคะ เขาบอกว่าเป็น cushion ที่มีสามเฉดสีตอบโจทย์สาวเอเชียที่สุด คุมมันติดทนตลอดวัน ปกปิดเบลอรูขุมขนดีมาก ปกป้องผิวจากรังสี ยู เอ ยู วี มีวิตามิน อี นะคะ ช่วยผิวกระจ่างใสออร่าพุ่ง พับนุ่มเกลี่ยง่ายไม่กลิ่นเนื้อรองพื้นนะคะ ตัวนี้ก็มีขายที่ EVEANDBOY Watsons Beautrium นะคะ แล้วก็สั่งซื้อทางเพจหรือว่าช่องทางออนไลน์เป็นเว็บไซต์ของ โฟยูทู ก็ได้นะ นี่นะคะทุกคนตัวตลับ cushion ด้านในของเขา น้องก็จะเป็นแบบสีน้ำตาลน้ำตาล สีจะคล้ายๆสีกล่องนะคะ แต่ว่าจะแบบออกอมเหลืองกว่านิดหน่อยนะ เบอร์บอกไว้แบบนี้นะคะ ส่วนด้านหน้าของเขาตรงอ่าตรงฝาด้านบนนะคะ จะมีความดีไซน์เว้าโค้งเข้าไปแบบนี้นิดนึง เออก็มีความแบบดูเก๋ๆสวยดีนะคะ วัสดุโดยรวมก็โอเคนะคะ ทุกคนไม่กองแกงเนาะ แล้วก็เวลาใช้ก็กดเข้าไปตรงนี้นะคะ ก็จะเจอกับกระจกแล้วก็พัฟของเขานะคะ นี่ เฮ้ยพัฟสวยนะ มีความหนาประมาณนี้นะคะ ไม่ได้หนาแล้วก็ไม่ได้บางเกินไปนะกำลังพอดีแล้วด้านหน้าพัฟก็คือเนียนนุ่มนะคะ เนียนนุ่มมาก เขาจะมีแผ่นพลาสติกตัวนี้ติดมาก่อนนะคะ ด้านในตัว cushion ก็จะเป็นแบบนี้เลยนะคะ ก็เออก็เป็นแบบ cushion ทั่วไปนะคะ เดี๋ยวมาดูในส่วนของสี cushion อันนี้เป็นเบอร์ศูนย์หนึ่ง White Sand นะคะ ซึ่งเราคิดว่าเราน่าจะใช้สีนี้แหละ นี่นะคะ ตัวนี้ก็จะแบบเป็นขาวเหลืองอะทุกคน ถ้าสายตาเราไม่ผิดเพี้ยนนะคะ ก็น่าจะเป็นขาวเหลือง เกลี่ยมาแล้วก็แบบจะ matte matte แบบนี้เลยนะ คือแบบเออนาง matte จริงนะ เครื่องสำอางบางตัวที่บอกว่า matte อะไรเงี้ย ก็มี matte จริงบ้าง matte ไม่จริงบ้าง แต่ว่าตัวนี้ความ matte โอเคเลยนะทุกคน คือ matte จริงนะ เกลี่ยไปแล้วก็กลมกลืนกับผิวได้ดีนะคะ เห็นไหม ไม่โดดลอย ช่วยผิวกระจ่างใสขึ้นมานิดนึง เดี๋ยวเราจะขึ้นรูปสีทั้งสามสีให้ดูนะคะ เขาบอกว่าเบอร์ศูนย์หนึ่งจะเหมาะกับผิวขาว เบอร์ศูนย์สองจะเหมาะกับผิวสองสี แล้วก็เบอร์ศูนย์สามจะเหมาะกับผิวแทนนะ ตัวนี้เขาไม่มีกลิ่นนะคะ เดี๋ยวจะลองทาให้ดูครึ่งหน้านะคะทุกคน ปกปิดได้ดีอยู่นะทุกคน โห นี่เลยนะคะทุกคนบุ๋มทา cushion เสร็จแล้วครึ่งหน้านะคะก็จะเห็นได้ว่าเขาปกปิดดีมากทุกคน สิวอันแบบเฮอยิ่งใหญ่อลังการของเราตรงนี้ได้หายไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะแล้วก็จะเห็นรอยสิวจางๆตรงนี้คือบุ๋มยังไม่ได้บิวเพิ่มนะทุกคนเดี๋ยวลองบิวเพิ่มดูแต่ตรงนี้แบบมันก็สีเข้มมากเลยนะสีสิวของเราอะ เห็นไหมมันก็แบบปกปิดดีอยู่อะบิวตรงนี้เพิ่มนิดนึง ก็ยังเห็นรอยจางๆอยู่นิดนึงนะคะ ประมาณนี้ก็มีความแบบเบลอรูขุมขนต่างๆนะคะปกปิดรอยแดงรอยกระเล็กๆคือปกปิดได้กริบหมดเลยนะคะแล้วเนื้อก็มีความบางเบานะมีความเบาอยู่นิดๆประมาณนี้นะคะแต่ว่าสัมผัสที่ได้ก็คือมีความ matte สบายผิวไปเลยนะคะทุกคนคิดว่าน่าจะเหมาะกับสภาพอากาศบ้านเราเนาะที่แบบมันร้อนแล้วเราก็แบบไม่อยากทาอะไรที่มันหนึบเหนอะหนะตัวนี้ก็น่าจะตอบโจทย์นะแล้วสีก็ดีด้วยนะคะทุกคนเข้ากับสีคอของบุ๋มได้แบบกรึบเลย แต่งหน้าเสร็จแล้วนะคะทุกคน อันนี้ก็คือ finish look ที่ได้นะคะ ผิวของเราก็คือมีความแห้งมีความ matte เลยนะคะทุกคน อันนี้คือบุ๋มเป็นคนที่ผิวผสมค่อนข้างแห้งนะคะ ตอนนี้ก็คือแบบแห้ง matte สบายผิวให้ความรู้สึกเหมือนเราเซตแป้งบนผิวนะคะ แต่ว่าไม่ได้เซตนะทุกคน อันนี้คือใช้ cushion อย่างเดียวนะคะ ค่ะทุกคนเดี๋ยวอีกสัก ห้า หก เจ็ด แปด ชั่วโมงประมาณนี้เดี๋ยวเราค่อยกลับมาดูผิวกันอีกทีนึงนะคะ ค่ะทุกคนบุ๋มกลับมาแล้วนะคะ ตอนนี้ก็ผ่านไป แปด เกือบ เก้า ชั่วโมงแล้วนะ ตั้งแต่ที่เราใช้ cushion ของ โฟยูทู ในการแต่งหน้าไปนะคะ อันนี้ก็คือสภาพผิวของเราทุกคนจะบอกว่าวันนี้แดดเปรี้ยงทั้งวันร้อนมากๆ และนี่ก็คือสภาพผิวของเรานะตอนนี้นะคะ มันเริ่มมันแล้วเนาะไม่ใช่มันเริ่มมันก็มันพอสมควรแล้วนะคะ อันนี้คือวันนี้เราไม่ได้เซตผิวด้วยแป้งฝุ่นเนาะเขาคุมมันได้กลางๆนะคะ ถ้าเป็นช่วงแบบหน้าหนาวที่อากาศเย็นแล้ว อาจจะไม่ต้องเซตแป้งฝุ่นก็อยู่ได้ทั้งวัน แต่ถ้าเป็นแบบช่วงที่มันยังร้อนอยู่แบบเนี้ยก็น่าจะต้องใช้แป้งฝุ่นในการเซตผิวน่าจะดีมากกว่านะคะ อันนี้คือแมสที่เราใช้ในวันนี้ อันนี้ก็คือติดแมสช่วงที่แบบมันผ่านไปหลายชั่วโมงแล้วมันหน้าเริ่มมันแล้วประมาณนั้น ช่วงที่แต่งหน้าเสร็จใหม่ๆ คือลองใส่แมสถอดออกมาดูก็คือไม่ติดแมสเลยนะคะ เพราะว่าเขาแบบมีความ matte เนาะซึ่ง cushion ตัวนี้ผมรู้สึกว่าถ้ามันไม่มีโควิดแล้วอะมันจะดีมากเลยนะทุกคนแบบว่าแต่งไประหว่างวันคือผ่านไป สี่ห้า ชั่วโมง ผิวจะเริ่มฉ่ำนิดๆคือตอนนั้นคือผิวสวยมาก แต่พอมันแบบต้องใส่แมสมันก็เลยจะเริ่มติดแมสในช่วงนั้นนะคะ ช่วงที่ผิวเริ่มฉ่ำเนาะแล้วก็ตัวนี้นะคะเขากันน้ำกันเหงื่อได้ดีเหงื่อของบุ๋มที่ออกระหว่างวัน ผิวของเราเห็นไหม เหงื่ออีฉันยังไม่แห้งเลยทุกคนก็คือเหงื่อออกแต่ผิวไม่เป็นคราบนะคะ แล้วก็ช่วงที่แบบ cushion มันหลุดไปช่วงที่เราใส่แมสตรงเนี้ยมันก็หลุดแบบว่าบางลงนะคะ แต่ก็แบบไม่ได้เป็นคราบอะไรนะ โดยรวมที่บุ๋มได้ลองใช้มาในวันนี้ก็ถือว่าใช้ได้นะ คุ้มค่าคุ้มราคาในการซื้ออยู่นะคะสำหรับตัวนี้ ส่วนใครที่เป็นแบบสาวผิวแห้งแล้วกลัวจะใช้ตัวนี้ไม่ได้อะไรอย่างนี้ ตัวนี้เขาจะเป็นแบบ soft matte นะคะ ก็คือมันไม่ได้ matte จนแบบว่า เกลี่ยไม่ได้เป็นคราบอะไรขนาดนั้นนะคะ ตัวบุ๋มก็ผิวผสมค่อนข้างไปทางแห้งนะ แต่บางทีคิดจะมันก็มันมาขึ้นมาแบบงงๆอะ่ะ ถ้าเป็นหน้าหนาวคือหน้าแก้มจะแห้งมากๆนะคะ แต่ช่วงนี้อากาศร้อนมันก็แบบ เออ มันก็มันขึ้นมานิดนึง ก็จะประมาณนี้แหละ ก็คือสาวผิวแห้งอย่างเราก็สามารถใช้ cushion ตัวนี้ได้นะคะ สาวผิวมันก็น่าจะชอบเหมือนกัน แต่ว่าแดดประเทศไทยอะเนาะก็ใช้แป้งฝุ่นนิดนึง แต่ถ้าใครที่แบบ work from home อยู่บ้านแบบ เอ้ยเรียนออนไลน์ประชุม meeting อยากได้ผิวสวยๆอะไรอย่างนี้ในขั้นตอนเดียว โดยที่แบบเออช่วยปกปิดนู่นนี่นั่นต่างๆ ไม่ต้องใช้คอนซีลเลอร์ มีความสบายผิวไม่ต้องเซ็ตแป้งอะไรอย่างนี้ก็ตัวนี้ก็ตอบโจทย์อยู่นะคะ เพื่อนๆก็ไปหามาลองกันได้ที่เว็บไซต์ของ โฟยูทู นะ วันนี้ผมก็ต้องขอจบการรีวิว cushion โฟยูทู ซาฮาร่าไว้แต่เพียงเท่านี้นะคะ แล้วเจอกันคลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย